ข้อกำหนดของระบบเงินเดือน อัตราค่าลดหย่อนต่างๆ และอัตราภาษีค่ะ เข้าไปที่เมนูหลักนะคะ เลือกที่ข้อกำหนดระบบค่ะ เลือกไปที่แก้ไขข้อกำหนดระบบเงินเดือนค่ะ กดโอเคค่ะ ชื่อผู้จ่ายเงินนะคะ นางสาวงามจริง ดีพร้อมค่ะ
เจ๊ร้อนเหรอ
ตำแหน่งผู้จ่ายเงินนะคะ บัญชี-การเงินค่ะ รหัสบริษัทส่งธนาคารนะคะ 041 แล้วก็ 04 ตัวค่ะ 339 เลขที่บัญชีธนาคารของบริษัทที่ใช้จ่ายเงินเดือนนะคะ 250-2-1 แล้วก็ 04 ตัวค่ะ แล้วก็-1 ค่ะ เลขประกันสังคมนะคะ 10-005550888-1 ค่ะ ลำดับที่สาขาสำหรับเงินประกันสังคมนะคะ 04 ตัวค่ะ รหัสสปส.ที่รับผิดชอบนะคะ 09 ค่ะ ชื่อสปส.ที่รับผิดชอบนะคะ พื้นที่ 9 ค่ะ ลำดับสาขาสปส.นะคะ 02 ตัวค่ะ ชื่อผู้ลงนามนำส่งปกส.1 นะคะ นางสาวงามจริง ดีพร้อมค่ะ ตำแหน่งบัญชี-การเงินค่ะ จากนั้นนะคะก็กด F10 เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะมากดที่แก้ไขข้อกำหนดค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีค่ะ เงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะ จะเปลี่ยนเป็น 5% ค่ะ ไม่เกิน 750 ค่ะ ส่วนเงินสมทบกองทุนประกันสังคมด้านล่างนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น 5% เหมือนกันค่ะ และก็ไม่เกิน 750 เหมือนกันค่ะ แล้วก็กด F10 เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ แก้ไขข้อกำหนดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบใหม่ค่ะ สูงสุดตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น 100,000 ค่ะ อัตรานะคะ 5% ค่ะ ลำดับที่ 2 นะคะ จะเปลี่ยนเป็น 101,000 ค่ะ จากนั้นก็กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ